เฮ้ยมึง
ว่าไงเพื่อน
ไอข่าวอเล็กซานเดอร์ อิซัคกับลิเวอร์พูลเนี่ย แม่งวนมาอีกแล้วนะเว้ย กูเพิ่งไปเจอมาจาก Liverpool Echo เว้ยเขาไปขุดคำพูดเก่าๆ ของอิซักมาเลยนะ ทั้งเรื่องหงส์ทั้งเรื่องอนาคตตัวเองอะไรแบบนี้ วันนี้เรามาลองคุยกันหน่อยดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ที่อิซักแม่งเคยพูดไว้อะมันบอกอะไรเราได้บ้างวะ น่าสนชิบหายเลยมึง คือเรื่องมันกลับมาแรงก็เพราะว่าลิเวอร์พูลแม่งเพิ่งทุ่มหนักไงมึง ปิดดีลฟลอเรียนเวียร์ตซ์ไป100กว่าล้านปอนด์ใช่ป่ะ คนก็เลยแบบ เออโยงมาที่อีซักต่อเลยว่าดีลเนี้ยอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าเวียร์อีกนะเว้ย
ใช่เลย คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงสถิติการยิงประตูอะ3ฤดูกาลหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยของอิซักนะ เป็นรองแค่ฮาแลนด์กับซาร่าแค่ 2 คนเองนะมึง ยิงไปตั้ง 54 ลูกอะคือลิเวอร์พูลจะสนใจก็ไม่แปลกหรอกเอาจริง แต่มันก็มีเรื่องอื่นที่ต้องคิดเหมือนกันนะ คือหนึ่งเลยค่าตัวที่นิวคาสเซิลแม่งคงตั้งไว้สูงลิบแน่ๆสองคือสัญญาเจ้าตัวแม่งก็ยาวไปถึงปี 2028 นู่นเลย ถ้าอิซักไม่แบบไม่พยายามขอย้ายเองอะนิวคาสเซิลก็คงไม่รีบขายหรอกมึง ไม่มีเหตุผลเลย
เออว่ะ จริงด้วย แต่ที่มันน่าเอามาคุยนี่คือไอ้คำพูดเก่าๆของมันนี่แหละมึง มันเคยบอกว่าโคตรชอบเลยเว้ยเวลาเจอกับลิเวอร์พูลอ่ะ เพราะสไตล์การเล่นมันคล้ายๆกัน คือเป็นทีม pressing สูงเหมือนกัน เล่นบอล direct แล้วมันมีพื้นที่ให้โต้กลับเยอะๆไง มันบอกเองเลยนะว่า นั่นแหละเกมที่กูชอบ แถมสถิติมันเองอะเวลาเจอหงส์5นัดหลังเนี่ย ยิงไป 3 จ่าย1นะเว้ย ตั้งแต่นัดเดบิวต์ที่ยิงหงส์ได้เลยอะเหมือนพูดอ้อมๆบ่าวว่าแบบ เออ กูก็เข้ากับทีมพวกมึงได้นะ อะไรแบบเนี้ย
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากนะเว้ย คือมันตีความได้แหละ ว่าเขามองเห็นภาพตัวเองเล่นในระบบของลิเวอร์พูลได้จริง ๆ แต่ถ้าเราไปดูคำพูดอื่น ๆ ประกอบนะ ตอนที่เขาถูกถามเรื่องต่อสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลหรือแบบเรื่องข่าวลือย้ายทีมอะไรพวกนี้ เขาก็ตอบชัดเจนในมุมของตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ใช่กูจำได้ตอนนั้นแม่งตอบนักข่าวว่าแบบ ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเลยเว้ย โฟกัสกับปัจจุบันแค่นั้น แล้วก็บอกว่ารักสโมสร รักเมืองนิวคาสเซิลมากอะไรประมาณนั้น โดยเฉพาะตอนไปเล่นให้ทีมชาติสวีเดนน่ะ มีข่าวทั้งกับหงส์ทั้งอาร์เซนอลเลยนะตอนนั้น แม่งก็ยังปัดอยู่เลย บอกว่ายังไม่คิดเรื่องอื่น อยากพานิวคาสเซิลกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อน อันนี้คือเป้าหมายหลัก
มีอีกประเด็นหนึ่งที่กูว่าแฟนบอลน่าจะชอบกันว่ะ คือมุมมองที่อิซักมีต่อสนามแอนฟิลด์
โอ้โห จริงมึง อันเนี้ยพีคสัตว์ ตอนนั้น Sky Sports ถามว่าชอบสนามไหนสุดในพรีเมียร์ลีกแบบไม่นับเซนต์เจมส์พาร์คนะ มันตอบว่าแอนฟิลด์ก็ดีนะ น่าจะเสียงดังสุดด้วย แล้วก็เสริมว่าบรรยากาศโดยรวมในพรีเมียร์ลีกมันยอดเยี่ยมมาก ๆ อยู่แล้ว โห พูดแบบนี้แฟนหงส์ได้ยินแม่งมีเคิร์มอะกูว่า มีคิดอะสรุปแล้วเนี่ย แม่งก็ยังดูเหมือนว่าจะแฮปปี้ดีกับนิวคาสเซิลนะมึง แต่ไอคำพูดบางอย่างเกี่ยวกับสไตล์การเล่นกับความชอบบรรยากาศที่แอนฟิลด์เนี่ย มันก็อดทำให้แฟนหงส์คิดไม่ได้จริงๆว่ะ
ก็ใช่ มันเป็นสถานการณ์ที่แบบต้องจับตาดูกันไปยาวๆเลยแหละ การย้ายทีมระดับนี้ปัจจัยมันซับซ้อนเสมอนะ แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าสมมุติว่าลิเวอร์พูลเกิดแบบ เฮ้ยเอาจริง ยื่นข้อเสนอมหาศาลเข้ามาจริง ๆ เนี่ย จุดยืนของทั้งอิซักเอง แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปวะ
เออว่ะ น่าคิดมาก เอ้า แล้วพวกมึงที่ฟังอยู่แล้วว่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง อยากเห็นอิซักมาใส่เสื้อหงแดงไหม หรือว่าอยู่กับนิวส์ต่อไปน่ะดีแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเพื่อน ถ้าชอบการเจาะลึกแบบเพื่อนคุยกันสไตล์กูกูมึงมึงแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกกูด้วยนะมึง แล้วก็อย่าลืมสำคัญเลย กดติดตามช่องหงส์นิวส์ไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆ แบบนี้อีก